บัดนี้จะได้เทศนาธรรมเวทนาสยุตต นิกายสอง นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาทาโค อันนายตาโลภิกขุเยนะภะคะวะเตโน ปัสสังกาเมอุปสังกาเมตวาภังกาวันตังอภิวาเตตุวาเอกมันตังนิเส ติ เต สาทโว โทตุจานะสัมปุริสตังลายอิตังโสตังอันวาโสตันนิเจเวทนาสยุตตาโสอันมาในสลายตนาสยุตตานิกายอันพมหาอานันตาเถรเจ้าหากได้สำแดงวิสัชนาในธรรมกลางภริยาเจ้าต่างหลาย500พระองค์ มีพระมหากัสสปะเป็นประธานในเมื่อการตามปธรรมสังกายนาธรรมหัวเทวานันเอกังสมายังยังเมสมัยยะคำหนึ่งยังมีเจ้าเพียงโกตนหนึ่ง ก็เข้าไปสู่ยังสำนักแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็ก้มกราบปิวาทวันตาแล้วก็นั่งลง ยังที่อันสมควรแก่ตนข้างหนึ่งแล้วก็กราบไหว้ทูลสารว่าพันเตภควาคาแด่สปัญญูพระพุทธเจ้าผู้ข้าขอโอกาสนะเมื่อสู่เมื่อ ผู้ข้าได้หลีกไป สู่ ยังเตียลับมาตีนาหนึ่งผู้ข้าก็มาบังเกิดวิตังกะในใจแห่งผู้ข้า ดังนี้ว่าพระสัพพัญญูดาว เจ้าได้ตรัสยังเทเวทนาตั้งสามเกิดสุขเวทนาทุกขเวทนาอันตุขมาสุข เวทนา เวทนาตั้งสามประการนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาไว้แล้วเป็นนาอันตันว่าการเสวยยังอารมณ์อันใดอันหนึ่งนั้นเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าได้กำหนดหมาย เอาอันใดพ่องจาจริงได้กาลุณาตันว่าสันนันจาพังกาวาอันว่าเอาได้เจ้าจริงกาวาดีแล้วและเจ้าภิกขุเราตาตาโคได้ตัดยังเวทนาสามมา ภาคการเกิดสุขเวทนาหนึ่งทุกขเวทนาหนึ่งอทุกขมาสุข เวทนาหนึ่งเวทนาตั้งสามประการนี้พานตาตากาตา ได้กล่าวไว้แล้วเป็นอันกล่าวว่าการเสวยยังอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งหากเป็นทุกขา อาโดกาลา ภิกขุทั้งหลายเราตาตาหมายถึงสังขารทั้งหลาย บ่มันบ่เตืองอันจริงได้กล่าวฉันนั้นแลนาโดกาลา ภิกขุ อันหนึ่งอากุณตาทางการตาสังขารทั้งหลายอันมีการเสื่อมเสีย ไปเสียงไป ขายออกไปมีการแตกดำไป ปินแผ่ไปตามธรรมดาเราจึงกล่าวว่าฉันนั้นโดกาลาภิกขุทั้งหลายแถมปาการหนึ่งโกตะทางการตากล่าวว่าการดำสูญไปแห่งสังขารทั้งหลายโดย ลำดับมา เมื่อภิกขุเข้าปะ ปะธรรมสารวาจาย่อมดับไปเมื่อเข้าทุติยฌานวิเววิตังกาวิจารย่อมดับไปเมื่อเข้าตติสานาปิติย่อมดับไปเมื่อเข้าจตุทาสานลมอาสาสะปัสสะสะย่อมดับไปเมื่อเข้าอากาสัญญายตนะสารรูปสัญญาหายหมายถึงรูปย่อมดับไปเมื่อเข้าวิญญายตนะ อาสานากากาสัญจากา สานัญจายตนะสา สัญญาย่อมดับไปเมื่อเข้าอากานากินจัญญายตนะสารวิญญายตนะ ย่อมดับไปเมื่อเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะสารอากินจัญญายตนะสัญญาย่อมดับไปเมื่อเข้าสัญญาเวตา อายิญญานิโรธสัญญาและเวทนาย่อมดับปภิกขุ ผู้เสียงอาสาวะเลวลากาโตสะโมหะย่อมดับไป โดกาลาเพียงโคเลาตาทาการตาจางกล่าวยังการลำมางับแห่งสังขารตามลำดับเกิดเมื่อพีโคเขาปัทมาสานวาจายอมดับเมื่อเขาตุติญาทานเวตังกาเวจาลายอมลาลำงับมาจนถึงสัญญาเวทนิยานาโรธานีสัญโยธาสัญญาและเวทนาย่อมลำมางับมาภิกขุปุ ติเสียงอาสวะลากาโทสะโมหะย่อมลำงับโดกาลาภิกขุการสงบลำงับมี โยงปะการเกิดเมื่อภิกขุเข้าปัทมาสานวาจาสงบหนึ่งเมื่อเข้าทุติยฌานวิตังกาวิจารย่อมสงบหนึ่งเมื่อเข้าตติยฌานปีติสงบมาหนึ่งเมื่อเข้า จาโตทัสสะลมอาสาสะปัสสะสะยอมสงบหนึ่งเมื่อเข้าสัญญาเวทนิยาตานิโรธาสัญญาเวทนายอมสงบหนึ่งภิกขุที่เสียงอาสวะเลวลากาโทสะโมหะยอมสงบหนึ่งดังนี้เสียงเนื้อความแห่งพระสูตรทวนหนึ่งก็มี ประการดังกล่าวมานี้ลำดับนี้จังสำแดงในพระสูตรทวนสองต่อไปไปนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้การกล่าวแก่ภิกขุทั้งหลายว่าภิกขเวโด ลา ภิกขุทั้งหลายเพียบมาเตีย มา เหมือนดังลมมาต่างอาการติกปานไปในอากาศเกิดลมมาปาดไปต่างอาทิตย์วันออกพองลมปานไปเตตะวันตกพองลมปานไปทิศหน้าหนเหนือลมมา อาทิตย์หน้าหนหน้าใต้ลมมาทั่วอันนา โทเลฝุ่นและลมบ่มีโทเลฝุ่นลมเย็นลมร้อนลมปัดหน้าฮ้อนลมปัดแรงสันใด โดกาลาเพียงคนตั้งหลายเวทนาแต่ละอายังย่อมเกิดขึ้นในกายนี่ฉันนั้นเหมือนนากันและเกิดสุขเวทนาพองทุกขเวทนาพองอาตุ ขมาสุข เวทนาพองกันพระพุทธเจ้าโพ สุกาตา ศาสดาได้ตัดนาเว ไวยากาลนาภาสิจบลงแล้วจึงเทศนาเป็นพุทธวจนะกาถาวญาตาปิวาตาอากา เสีย ไสยายันติเวียเวียทาพุทโธปุลติมาปัสสิมาจาปิอุตตละอา ทาขีนาเป็นนตนวะโล มมาต่างๆกันเป็นอันมากนางย่อมมาปั้นไปตามอากาศคือลมตั้งวันออกพองลมตั้งวันตกพองลมติดหนเหนือลมมาติดหนใต้ลมมีทุลีลมบ่มีทุลีลมเย็นลมร้อนลมมาปัดหนาวแรงงามแล้วลมมาปั่นก้อยพองเป็นอันมากนางสันใดเวทนาเตียนยอมพางโกนเกินขึ้นในกายนี้ก็ชันนานเหมือนกันแรงเกว่าสุขเวทนาทุกขเวทนาอาทุกขมาสุขเวทนา เพราะเหตุเพียงโคผู้เป็นบัณฑิตมีความเปลี่ยนมีสติสัมปชัญญารู้ตัวกำหนดนาเอาอย่างเวทนาต่างมวลเวทนาเหล่านั้นจึงดาบดังตานา ดังนั้นท่านผู้เป็นบัณฑิตนางปาเจ้าผู้มีปัญญาจึงกำหนดโลเวทนาในจุภาจารตันกำหนดโลยังเวทนาแล้วเป็นผู้มีอาสวะในปัจจุบันนา ตั้งอยู่ในธรรมเปลี่ยนจบจะไลเปตเมื่อตายไปแล้วย่อมเป็นผู้มีบ่ลงลงดังนี้และเสียงเนื้อความแห่งพระสูตรสองก็มีโดยภาคการดังกล่าวมาลำดับนี้จังสำแดงยังพระสูตรอันทวนสามต่อไปไปนาพระพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกขุทั้งหลายว่าเปรียบเหมือนลมมาอันต่างๆกันย่อมมาปั้นไปตามในอากาศเกิดลมติสวานาออกมาเป็นต้นหนนาถึงลมปัดแรงสันใดเวทนาบ่มีต่างๆกันเตียนย่อมพาโกนเกินเกินภายในกายนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นแหละเกิดสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขสุข มาเวทนาเสียงเนื้อความแห่งพระสูตรนาทวนสามก็มีโดยพระการดังกล่าวไว้นี้ดาลำดามาแต่นี้จางสำแดงยังพระสูตรทวนสี่ กล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเทศนาวา ใส ยาธาปิปิงคเวอากันนาตุกากาลังดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวโดกาลา ภิกขุตั้งหลายเปรียบเหมือนคนตั้งหลายอาณามาจากงาตังวันออกพ่องงาตังวันตรงพ่องตังเหนือพ่องตังใต้พ่องเป็นนา พระมนาพ่องงาเป็นนาเป็นนาเป็ด อาพ่องเป็นนา อานาสุนาพ่องอาย่อมมาพังอยู่ที่รวมมากันนานันโดกาลาปิ ตังหลายเวทนาบ่มีต่างต่างกันฉันนั้นย่อมเกิดขึ้นกายนี้ในกายนี้ฉันนั้นเหมือนกันเกิดสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมาสุขเวทนาพ้องอันว่าสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมาสุขเวทนาติมาเมีย ในอามิตนาประกอบไปโดยกามาอันเป็นนาเหงื่อนอกของอา ลอพ่องอาบ่มีอามิตดังอานิยังเนื้อความแห่งพระสุติสีก็มี โดยภาการดังกล่าวมานี้ลำดับทัดแต่นี้จังสำแดงยังพระสุทวนนาสืบต่อไปไปนา ว่าอาทาโคอายาสมาอนันโตในกาลานันส่วนอันว่าพระมหาอนันตาเถรก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ถวายอภิวาทวันตาแล้วก็นั่งอยู่ที่อันสมควรแก่ตนแล้วก็ ข้ามตุนนาสานาวาพันเตภะกาวาคาเดสาปัญโยภาพุทธเจ้าเวทนามีเต่าใดจาเหตุอันเกิดแห่งเวทนาการดับแห่งเวทนาการปฏิบัติถึงการดับแห่งเวทนาเป็นสันใดอันเป็นกุณเป็นโทษเป็นของถอดหน้าถอนออกแห่งเวทนาที่นั้นพระพุทธเจ้า จึงตันเทศนาวาโดกาลานันตะเวทนามีสามประการคือสุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมาสุขเวทนาโดกาลานันตติเขาเรียกว่าเวทนาเพราะสัมพันธ์เกิดขึ้นเวทนาจริงบังเกิดมีกันว่าสาดาเวทนาจริงดั บอริยมรรคมีองค์8ประการนานี้และเป็นข้อปฏิบัติถึงการดับแห่งเวทนาอริยมรรคมีองค์8ประการเกิดสัมมาทิฏฐิการหันชอบเป็นต้นตลาดต่อเต้า ถึงสัมมาสมาธิเป็นที่ต้นความสุขงาโสมนัสที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยเวทนานี้เป็นคุณแห่งเวทนาเวทนาบ่มันนาเตียงเป็นทุกข์มีการแปรผันไปตามธรรมดานี้และอันเป็นต้น แห่งเวทนาอุบายเครื่องกำจัดนาสันทราคะในเวทนาการละเสียยังสันทราคะในเวทนานี่เป็นเครื่องถอนออกแห่งเวทนาโดกาลานันตาเจ้าตถาคตาจังกล่าวยังการดับละมังงาแห่งสังขารโดยลำดับเกิดเมื่อภิกขุเข้าปันธามาสารเป็นนาตนวาจาย่อมดับมาย่อมมาลำงับจนเข้าถึงสัญญาเวทนิยานิโร ถ้าสัญญาเวทนาย่อมดับมาย่อมมังอาลามางับมาภิกขุผู้เสียงอาสวะลากาโตสะโมหะ ย่อมมาดับมาย่อมมาลำมางับโดกาลานันตาเหล่าตา ถากตา จางกล่าวเทศนายังการนาสงบแห่งสังขารตั้งหลายตามลำดับดังนี้เมื่อปีกูจาเข้าลุมปาสานวาจาวิตังกาวิจาลาปิติอารมณ์อาสาสะปัสสะสะ ย่อมสงบเมื่อภิกขุเข้าอารูปสัญญารูปสัญญาอากาสัญญายตนาสัญญาวิญญาณยตนา สัญญาอากินจัญญายตนาสัญญาเตียนย่อมสงบไปเข้าสัญญาเวทนิยานิโรธาสัญญาและเวทนาย่อมสงบไปและภิกขุผู้ที่เสียงแล้วยังอาสวะกิเลสตั้งหลายมีราคะโทสะโมหะเป็นต้นเตียนย่อมสงบไปดังนี้เสียงเนื้อความแห่งพระสุติหาก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้ลำดับทานแต่นี้ไปไปนา จักได้สำแดงยังพระสูตรอันหกสืบมาต่อไปไปนาว่าในกาลนั้นพระมหากันอานันทเถรเจ้าได้เข้าไปสู่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็นั่งอยู่ในที่สมควรแก่ตนแล้วสัพพัญโญพระพุทธเจ้าจึงถามว่านันทะโดกาลาอนันตา มานุโคอนันนาโตเวทนาโดกาลานันตะเวทนานิมีเต้าใดเหตุเกิดแห่งเวทนาการดับแห่งเวทนาการเป็นเตบาเนถึงการดับแห่งเวทนาเป็นสันดานใดเป็นกุณา อันนานาอันใดเป็นโทษและเป็นนาการถอดถอนออกแห่งเวทนาที่นั้นพระมหานันทเถรเจ้า ก็กราบทูลสารไว้ว่าพันเตคาแด่สะปัญโญพระพุทธเจ้าของผู้ข้าตั้งหลายหากมีพระพุทธเจ้าเป็นมุนนาเงา แห่งอาติยเปิงปะอาสาไลแห่งสันตาโลกตั้งหลายขอพระเจ้าจงมีพระมหากรุณาแก่ผู้ข้าตั้งหลายสำแดงยังธรรมเทศนาแจ้งแก่ผู้ข้าตั้งหลายแด่เตอโสภะกวาอันว่าสัมปัญโญพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโดกาลานันตาท่านจงสดับรับฟังเอาแล้วสลงจำไว้เฮเดแด่เตอดังพระตถาจังสำแดงเทศนาไปนาเนียแล ที่นั่นพระอานามาอนันตาจึงรับเอาคำว่าสาธุพันเตดังนี้ภะคะวา อันว่าภาษาธาตนพาเสดเพื่อจังบังเกิดยังสัมมาปฏิบัติพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโดกาลานันตาอันว่าเวทนามีอยู่หัวสามประการนาคือสุขเวทนาหนึ่งทุกขเวทนาหนึ่งอาทุกขมาสุขเวทนาหนึ่งอันนี้แลเวทนาตั้งสามและอันว่าพระธรรมมาเทศนาแห่งพระสูตรทวนนาหกว่าหากมีเนื้อความเหมือนดังพระสูตรทวนหาอันนั้นเสียงเนื้อความแห่งพระสูตรนาทวนโนก็มี การดังกล่าวมานี้ที่นี้จังสำแดงเทศนายังพระสูติเสตามาดังพระบาลีวาอาทาโคสัมมาปะโห ลาภิกขุดังนี้เป็นต้นและในกาลนั้นยังมีภิกขุทั้งหลาย ก็ปาเอากันไปสู่ยังสำนักแห่งสัพพัญญูพระพุทธเจ้าแล้วก็ปากันนานบและกาวันตาก็นั่งอยู่ในที่อันควรแก่ตนกันว่าแล้วก็ได้ขาบทุนนาถาธรรมพระพุทธเจ้าว่าพันเตพังกวาข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้าเวทนามีเต้าใดจะเหตุนาแห่งการเกิดแห่งเวทนาดับแห่งเวทนาขอขอบมา ขอปฏิบัติเหือถึงการดับเวทนาเป็นฉันใดนะอันใดเป็นกุณอันใดเป็นโทษและเป็นนาของเฮอใดล่วงพ้นเสียยังเวทนานันจาตา เต โคภังกาวาอันวาสปัญโยภาพุทธเจ้าจึงตานแก่ภิกขุ ตั้งหลายว่าภิกขเวดูกาลาภิกขุตั้งหลายอันว่าเวทนานั้นหากมีสามประการนะ ว่าสุขเวทนาหนึ่งตุขเวทนาหนึ่งอตุขมะสุขเวทนาหนึ่งอันนี้แหละเป็นเวทนาและพระธรรมเทศนาพระสูตรทวนเส ตนาเต้าวานี้ก็เหมือนกำพระสูตรทวนหกนั่นแหละเสียงเนื้อความแห่งพระสูตรทวนเจนก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้ และเวสัจนา พระธรรมเทศนาใน ลาหัวกาตวักแห่งเวทนาสายุตา ก็บังโกมาสมเล เสด็จ